ก่อนอื่นต้องสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ เนื่องในโอกาสปีใหม่นะครับ ผมก็อยากขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนผมมาตั้งแต่แรกคอยดูคลิปผม แล้วก็คอยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะครับ ถ้าผมไม่มีทุกคนที่คอย support เนี่ยผมก็มาจนถึงตรงนี้ไม่ได้นะครับ การที่ทุกคนสนับสนุนผมมาจนถึงจุดนี้เนี่ยแค่คำขอบคุณบางทีมันอาจจะไม่พอนะครับ มีมือใหม่หลายคนที่มีปัญหา แล้วก็ทักเข้ามาว่าถ้าจะเริ่มต้นเนี่ยเริ่มยังไงก่อนปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เลยตั้งใจทำ คอร์สเรียนฟรีขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนที่ติดตามเนี่ยหรือว่ามือใหม่ที่กำลังเข้ามาใหม่ ได้ไปลงเรียนกันนะครับ ในคอร์สเนี่ยจะสอนตั้งแต่หุ้นคืออะไร การดูงบการเงินเรียบเรียงการเปิดพอร์ต หรือว่าคำแนะนำต่างๆ ที่เป็นความรู้พื้นฐานนะครับ การดูงบการเงินจนถึงคำแนะนำในการจัดพอร์ตว่าถือหุ้นกี่ตัวดีอะไรยังไงนะครับ ก็ให้เป็นแนวทางไว้สำหรับมือใหม่ที่กำลังเคว้งอยู่ว่าไม่รู้จะศึกษาเริ่มต้นจากตรงไหนไปตรงไหนและตอนศึกษาเริ่มต้นเนี่ยผมแนะนำเป็นแบบไหนในตรงนั้นก็จะมีสอนให้นะครับคอร์สเรียนคอร์สนี้นะครับก็มีเพื่อนๆส่วนหนึ่งที่กดเข้าไปในคลาสแล้วนะครับแต่ว่าผมมาประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งเผื่อใครยังไม่เห็นโพสต์ที่ผมโพสต์ไปนะครับถ้าใครจะลงเรียนฟรีเนี่ยก็ทักเข้ามาในแฟนเพจนะครับเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้เพราะว่าผมเคยแปะลิงก์ไว้ที่ YouTube แล้วเพื่อนๆกดเข้าไปแล้วมันกดไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครจะลงเรียนทักมาในแฟนเพจเลยว่าสนใจเรียนฟรีเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้และทุกคนก็กดเข้ากลุ่มมาเลยนะครับใครมีเพื่อนๆที่กำลังสนใจจะศึกษาเรื่องหุ้นอยู่ก็ชวนมาได้เลยนะครับผมปีหกสี่นี้ก็ขอให้ ทุกคนที่ตั้งใจศึกษาเรื่องหุ้นเนี่ยประสบความสำเร็จในการลงทุนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาประชาสัมพันธ์ เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ